พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ตั้งนะโม สามจบ Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā, sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā jinā namuttamo, yakkhā yanti bhayaṃ na homi. Sabbe devā sabbabrahmā, mama buddha, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo, buddhassa mānī mama buddhassa svāhom, nama buddha ca bhagassa. วิธีสวด ตั้งจิตให้สงบ นั่งในที่เงียบ ตั้งจิตระลึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระพุทธเจ้า แล้วสวดพระคาถานี้ สวดได้ทุกวัน วันละเก้าจบ หรือมากกว่านั้นตามศรัทธา หากต้องการให้ช่วยทำเป็นภาพสวยๆ สำหรับนำไปสวดบูชาหรือพิมพ์ออกมา ก็แจ้งได้เลยนะครับ พนมมือไหว้พระ แล้วมีถุงเงินบังข้างหลัง